สวัสดีเด้อ มื้อนี้ก็มานอนนาอีกมื้อหนึ่งครับ บ้านเฮาก็ส่ำนี่ล่ะ มองไปทางใดก็มีแต่ทุ่งนา ป่าอ้อยป่ามัน มีเถียงนาน้อยริมน้ำครับ อยู่ใกล้ๆ กัน ย่างมาพักผ่อนนอนเล่นชิลๆ เบิ่งสักหน่อยก่อนนะ แต่ก็บ่ลืมที่สิเอาพัดลมโซล่าเซลล์ติดมานำครับ เพราะว่าช่วงบ่ายๆ นี่มันก็สิฮ้อนอยู่ นำแผงโซล่าเซลล์เด้อครับ ไปตากแดด ให้โดนแดดแบบนี้ แล้วก็เสียบสายเข้ากับตัวพัดลม เปิดได้ตลอดครับ ชาร์จไปนำ เปิดไปนำครับ สามารถเปิดกับไฟฟ้าบ้านก็ได้ครับ ซื้อตัวเดียวเป็นทั้งไฟฟ้า เป็นทั้งโซล่าเซลล์ ในชุดนะครับ เขาจะแถมโคมไฟปิงปองไปให้พร้อม บรรยากาศแบบนี้เนาะครับเนาะ โอ้ย คิดฮอดสมัยเก่า สมัยเป็นเด็กน้อย เป็นผมนี่กระโดดลงน้ำมาเด้ครับ สมัยตะกี้ <laughs> นะครับ หากพี่ท่านใดสนใจอยากได้พัดลมโซล่าเซลล์เอาไว้ใช้งานอยู่นา อยู่สวน อยู่บ้านนะครับ สามารถคลิกสั่งซื้อตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายได้เลยครับ